สวัสดีครับ เสมอีซูซุครับเจอกันอีกแล้วครับที่อีซูซุอึ้งวันไตสาขานครปฐมครับที่เดิมนะครับ วันนี้วันที่เราอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ 12 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ มีการเปิดตัวรถ ปี 2023 ไปแล้วนะฮะที่มีการ minor change นะครับในเกือบจะทุกรุ่นนะฮะเกือบจะทุกรุ่นที่มีการเพิ่มออปชั่นเพิ่มราคาเข้ามานะครับในส่วนของตัวนั้นนะครับเสมจะถือโอกาสนะครับ รีวิวนะครับรถ ที่เป็น model year ปี 2023 ในบางรุ่นที่มีการเปลี่ยนมีการเพิ่มออปชั่นเข้ามานะครับแต่ไม่ใช่วันนี้นะครับวันนี้เจอเสม เราก็จะได้เจอรถสวยๆ เหมือนเดิมครับผมวันนี้มีรถสวยๆ1คันครับเป็น มิวเอ็ก ครับตัว 1.9 Active Model Year ปี 2022 ครับมีการแต่งแบบไหนอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันครับเหมือนเดิมครับผม ด้านหลังผมครับเป็น มิวเอ็ก 1.9 Active นะครับ สีขาวมุกครับปี 2022 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,146,000 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่ตัว 2023 เนี่ยราคาปรับเพิ่ม 20,000 บาทนะฮะสำหรับ มิวเอ็ก ตัว Active นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยมีการแปลงเปลี่ยนอะไรบ้างครับเพราะว่าคันนี้ แปลงทั้งคันเหมือนกับหลายๆคันที่เสมเคย รีวิวไปนะครับ ก็ เริ่มจากด้านหน้าเขาเหมือนเดิมครับ หน้าเขาจากเดิมเป็นสีดำ สีดำทั้งหมดนะฮะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นหน้าของตัวท็อปครับผม หน้าของตัวท็อปนะฮะ ก็จะเป็นกระจังหน้า สีโครเมียมเป็นเงาแบบนี้นะฮะข้างบนก็จะเป็นสีเทานะฮะ แบบนี้นะฮะอย่างที่เห็นเลยนะครับ พร้อมด้วยใส่ไฟตัดหมอกนะครับแบบ LED ให้ นะครับครบเซตสำหรับหน้าตัวท็อปนะครับ แล้วก็ฝา จากเดิมก็สีขาวก็เป็น คาร์บอนมอนซ่าลาย F1 นะครับ ก็แจ้งจดเป็นขาวดำให้เหมือนเดิมครับ คันนี้เป็นรถพี่สามารถนะครับพี่สามารถนะครับ FC ที่นครปฐมนะฮะตามมาจากช่องเสมอีซูซุเหมือนกันครับก็มาตัดสินใจจองแล้วก็ออกรถที่นี่ครับผมก็พร้อมรับรถพรุ่งนี้ครับวันที่3วันหยุดนะครับของพี่สามารถนะครับ ด้านหน้าจบไปแล้วนะสวยๆนะครับ ล้อและยางครับ ล้อและยางคันนี้พี่สามารถเลือกเองนะครับเป็นเขาเรียกว่าแม็กลายใบพัดนะครับลายใบพัดของ RTS นะครับจริงๆลายใบพัดมีหลายค่ายมากครับจะมี RTG ของ Lenso นะครับมี Torque มี RTS ตัวนี้เป็น RTS ครับ ก็ สวยๆครับเป็นดำตัดด้วยขอบแดงนะครับ สำหรับแม็กตัวนี้ลูกค้าเลือกเองนะครับเป็นไซส์ยางที่เลือกเนี่ยเป็น265 60 18นะครับ265 60 18ยางเป็น Nitto 420 SD นะครับ นะฮะ ก็คันนี้จัดทรงอยู่ที่หน้า 1.5 นิ้วหลัง 2 นิ้วนะครับเป็นสเต็ปมาตรฐานนะครับของรถ 7 ที่นั่งรถ SUV นะครับโหลดอยู่ที่หน้านิ้วครึ่งหลัง 2 นิ้วครับ คันนี้ก็ใช้โช้ค Profender ครับเป็น 2.0 monotube นะครับพร้อมด้วยสปริงคู่หลังเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวให้ดูข้างหลังหน่อย ดูตัวโช้คกับตัวสปริงหน่อยครับ นี่นะครับเป็นชุดนี้นะครับ โช้คข้างหน้า2ต้นข้างหลัง2ต้นแล้วก็สปริงคู่หลังด้วยครับผมสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวดูภายนอกที่มีการปรับเปลี่ยนอีกนิดนึงครับผม เพราะคันนี้รถเดิมเนี่ยหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้เลยนะครับ หน้าก็ไม่เหมือนนะกระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวท็อปนะครับตัดด้วยดำแล้วก็พร้อมด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เหมือนเดิมครับราวหลังคา เดิมไม่มี ใส่ให้ครับผม นะฮะโยกได้เลยนะครับ เป็นพลาสติกเกรดดีเลยครับผมแล้วก็ แปะด้วยกาว2หน้าครับ 3M พร้อมด้วยครีบฉลามครับงานแท้ของอีซูนะครับ งานแท้นะครับไม่ใช่ใส่แบบกะโหลกกะลานะต้องบอกงี้ก็คือเอาของแท้อีซูถอดชุดรับสัญญาณออกแล้วก็เอามาใส่ให้นะครับ เป็นงานแท้อีซูครับผมนะฮะสำหรับตัวครีบฉลามนะครับ แล้วก็มีส่วนของคิ้วกันศาสตร์ครับที่ติดเพิ่มนะมีสามารถ ขอคิ้วกันศาสตร์ด้วยครับผม นะ แล้วก็ตัวเบ้ามือเปิดนะครับ เบ้ามือเปิดขอเป็นสีดำนะฮะกันรอยได้ด้วยครับแล้วก็ตัดกับสีขาวก็เพิ่มความดุให้กับตัวรถ ได้อีกครับผมนะฮะ แล้วก็ส่วนภายในของคันนี้ครับก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะครับ นะฮะ ภายในก็จะมีจอนะครับ รอสักครู่นะครับสำหรับจอเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับ พร้อมด้วยกล้องถอย นะครับ พร้อมด้วยกล้องถอยหลังนะครับจอตัวนี้เล่นได้ทุกอย่างนะตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับเป็นตัว เวอร์ชันล่าสุดของ Android นะครับ ก็แค่แชร์ Wi-Fi จากโทรศัพท์ของเรานะครับเข้าไปที่ตัวเครื่องเล่นนะครับ แอปพลิเคชันทุกอย่างที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถเล่นได้ทั้งหมดนะครับสำหรับจอตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยครับตัวนี้ ที่ติดเพิ่มมานะครับเดิมไม่มีนะครับเดิมตัว 2022 ไม่มีจอไม่มีควบคุมวิทยุนะครับตรงนี้ก็คือใส่เพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับ แล้วก็ภายในนะครับเดิมเป็นเบาะ ผ้าสีดำนะฮะ พี่สามารถเลือกเป็น เบาะหนังนะครับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงอย่างนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะดำด้ายแดงนะครับ พร้อมด้วยชุดพรมฮะ ที่เป็นดำด้ายแดงเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าแม็กของพี่เขาเนี่ยจะเป็นดำตัดด้วยขอบแดงนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างอื่นเนี่ยเขาเลือกเป็นดำด้ายแดงหมดเลยฮะเพื่อให้เข้าเซตกันนะฮะ ทั้งเบาะหนังนะครับชุดพรมนะครับ เป็นดำด้ายแดงหมดเลยนะครับแล้วก็มี scuff plate กันรอยครับผม scuff plate กันรอย นะครับตัวนี้ของ มิวเอ็ก นะครับ นี่ครับ พร้อมด้วยคันนี้เพิ่มความแรงด้วยคันเร่งไฟฟ้าครับของ A-Box นะผมให้ดูตำแหน่งติดตั้งหน่อยนะฮะ นี่ครับ คันเร่งไฟฟ้า A-Box นะครับปรับได้9ระดับครับ0ถึง9นะครับ ก็ ดีกว่ารถเดิมเยอะครับผมก็ช่วยในเรื่องของ การตอบสนองของคันเร่งที่เร็วแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับก็0ถึง9ครับชอบความแรงระดับไหนก็ปรับได้เลยนะฮะ โฆษณาต้องเข้าเรามั้งของ A-Box เนี่ย <laughs> นะครับ ก็มีการตัดใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มครับตรงนี้ก็จะมีปุ่มที่จะ เปิดไฟตัดหมอก ที่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ภายในก็จะสวยๆแบบนี้นะฮะหลังจากที่มีการเปลี่ยนเบาะแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็แผงข้างประตูครับลืมไปครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนกระจกแล้วนะครับก็แผงข้างประตูเนี่ยไอตัวแป้นควบคุมตัว กระจกนะครับก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงาให้นะครับ พร้อมด้วยปุ่มพับกระจกนะฮะ ใช้งานได้จริงครับผมนะฮะ นี่นะครับเป็นอีกคันแปลงสวยๆนะครับอีกสไตล์หนึ่งนะครับแม็กส่วนใหญ่ที่เสมเคยใส่เป็น TE 37นะครับ ก้านยกเลเซอร์ แดงเลเซอร์ขาวบ้างครับสีเทากันบ้างสีน้ำตาลบ้างครับแต่วันนี้เปลี่ยนเป็นใบพัดนะครับ RTS นะครับดำตัด ขอบแดงนะครับภายใน ตัวนี้ภายในเป็นของเบาะแถว2นะครับนะฮะ ก็ผมเข้ารูปทั้งคัน 5D ครับสวยๆครับคันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีข้างหลังนิดนึงครับของที่จะคืนลูกค้า ของที่จะคืนลูกค้านะครับ นี่ครับก็ ชุดคืนก็ ที่ไม่ได้ turn นะครับก็จะเป็นชุดโช้คเดิมของ มิวเอ็ก นะครับโช้คเดิมคืนให้ทั้งหมด4ต้นนะครับ สปริงเดิมสำหรับคู่หน้าครับคืนให้เอาไม่ใช่โทษทีสำหรับคู่หลังที่เปลี่ยนนะครับ นะคืนให้ครับแล้วก็ วิทยุนะฮะเดิมคืนให้นะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง กระจกมองข้างนะครับสีดำ คืนให้ทั้ง2อันนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแป้นควบคุมนะครับ นะฮะก็คืนให้ทั้งหมดครับสำหรับเซตนี้นะฮะนอกนั้นใช้ turn ร้านหมดเลยนะครับ คันนี้มีการอุด EGR ด้วยนะครับแต่ว่าอุดแบบ อุดเป็นแบบแผ่นบางครับ แผ่นบางไม่ได้อุดแบบระดับ แบบน้ำวนนะฮะเราก็จะไม่ได้ให้ดูนะครับก็คันนี้ครบเซตครับก็หล่อสวยๆเลยสำหรับรถพี่สามารถนะครับก็เป็น Active แปลงอีกคันหนึ่งนะครับที่มีความแตกต่างกับหลายๆคันที่เสมเคยรีวิวไว้นะครับก็นี่ครับที่มีความแตกต่างก็จะเป็นแม็กนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น TE ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีเบาะหนังเป็นดำด้ายแดงนะครับแล้วก็พรมเป็นดำ ด้ายแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวคิ้วกันสาดแล้วก็ มือเปิดเบ้ามือเปิดที่เป็นสีดำนะฮะ เหมือนเดิมครับ สำหรับช่องเสมอีซูซุนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีการสลับระหว่างรถที่แต่งกับรถ model year 2023 นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนมานะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเสมก็จะไปรีวิวในส่วนตรงนั้นด้วยนะครับนอกจากรถแต่งแล้วนะ ใครที่ชอบสายแปลงครับ มิวเอ็ก นะครับสำหรับตัว Active นะฮะที่เดิมๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ถูกตาถูกใจนะฮะแต่ถ้าจะไปซื้อตัว Elegant หรือว่าตัว Ultimate ราคาก็จะสูงไปค่างวดก็จะสูงไปครับมาคุยกับเสมได้ครับเสมแปลงให้ครับแปลงให้ได้ทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการครับผมนะฮะ เหมือนเดิมครับช่องทางการติดต่อนะครับ ใครที่สนใจรถแต่งสไตล์เสมอีซูซุนะฮะลองไปไล่ดูนะฮะหลายๆคลิปนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นรถแต่งก็สนใจรุ่นไหนนะครับก็ทักแชทเข้ามาได้ครับ ไม่ใช่ทักแชทสิ ก็จะมีช่องทางการติดต่อใต้คลิปเหมือนเดิมครับก็จะมีทั้งไลน์เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ช่องทางเพจครับสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อเข้ามาช่องทางนั้นได้เลยครับ ตอนนี้ มิวเอ็ก อีก2คันนะฮะที่เป็น Active เหมือนกันเป็นสายแปลงเหมือนกันครับสัญญาผ่านแล้วรถมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอแต่งแล้วเดี๋ยวไปชมกันอีก2คันนะฮะเร็วๆนี้ครับผมวันนี้เสมอีซูซุไปก่อนครับสวัสดีครับผม